FM 105 Smile Thailand
สวัสดีครับอาจารย์พรชัยครับ
สวัสดีครับคุณวาสพงษ์และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
อาจารย์บอกว่าจะรบกันแล้วอิสราเอลก็คงจะชนะฮามาสตอนนี้อาจารย์ท่าทางจะยืดยาวเป็นหนังสติ๊กเลยครับอาจารย์ครับ
คือ ผมว่า โอกาสที่จะ ยืดเนี่ยนะครับก็มีถ้าสมมุติว่ามันขยายไปสู่ส่วนภูมิภาค
อือฮึ
แต่ถ้ามันจบลงแค่เฉพาะ อิสราเอล กับฉนวนกาซากับกลุ่มฮามาสตรงนี้
อืม ฮะ
ผมว่ามันอีกไม่นาน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะขยายวงหรือไม่แต่การที่สหรัฐเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็โจไบเดนมาเนี่ยแล้วก็มีภาพที่ฉายไปตามโทรทัศน์ตามสื่อทั่วโลกเนี่ย
ฮะ ครับ
ชัดเจนอยู่แล้วบอกเป็นการปรามอิหร่านเป็นการปรามจอร์แดนเป็นการปรามประเทศต่างๆเนี่ยนั้นบอกอย่ามายุ่งว่าสหรัฐได้ back up มาตรงนี้โดยเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่โจไบเดนมาเนี่ยเขาไม่มาเพื่อที่จะขยายเขตสงครามนะ
ฮะ
เขามาเพื่อที่จะ จำกัดวงการที่จะให้สงครามมันแคบลง
อืมอืมอืม
นะครับคือไม่ให้ภาคส่วนอื่นๆเข้ามาเกี่ยวโดยเฉพาะอิหร่าน
ฮะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสงครามเนี่ยก็ยังจะจบเร็วอยู่
อ่า
ถ้าตราบใดที่ยังไม่มีการขยาย สงครามออกไปสู่ส่วนประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้
ครับ อืม ไม่แน่ใจว่าทางอิสราเอลอยากให้จบเร็วไหมอาจารย์มองว่าอิสราเอลอยากให้จบเร็วไหมครับ
คือผมว่าสงครามเนี่ยนะครับไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเนี่ยคงไม่อยากให้เกิดขึ้น
ฮะ
เพราะมีผลกระทบต่อประชาชนเศรษฐกิจทุกอย่างของประเทศ เพราะฉะนั้นผมว่าเขาอยากให้จบเร็วนะครับผมเชื่อตรงนั้นแม้กระทั่งไอ้ยูเครนกับรัสเซียเนี่ยก็อยากให้จบเร็วทั้งนั้นแหละ
ฮะ อ่าฮะอาจารย์แต่เนทันยาฮูเนี่ยท่านก็ตั้งรัฐบาลแห่งชาติถ้าจบเร็วรัฐบาลแห่งชาติที่ดูเฉพาะเรื่องสงครามก็ต้องจบเร็วไปด้วยนะครับ
นะครับ ใช่ใช่ก็ต้องจบไปด้วยนะครับตรงนั้น
<laughs> เออ ดังนั้นเจ้าตัวแหมเจ้าตัวจะอยากให้จบเร็วไหมก็ไม่แน่ใจแต่น่าจะอยากปราบฮามาสจริงๆเพราะถ้าไม่ปราบก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงต่อเพราะว่าไม่รู้จะตอบคนในประเทศได้ยังไงถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่ครับ
โอ้
คือผมว่าตัว ธัญญาฮูเองเนี่ยก็คงจะตัดสินใจเองไม่ได้เราก็ต้องแล้วแต่สหรัฐด้วยเพราะเป็นลูกพี่ให้ญ่
โอ อ่า
เพราะฉะนั้นลูกพี่ใหญ่บอกให้จบแล้วก็ต้องจบเร็ว
ครับ ฮะ
หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วถ้าถูกลุมโดยไม่มีสหรัฐค้ำคออยู่เนี่ยก็คงจะไปไม่รอดเหมือนกันอิสราเอล
อือฮึ
เพราะฉะนั้นโจไบเดนมาเนี่ยคงมากำชับอะไรกับ
ครับ
ทางอิสราเอลนะครับ
ฮะดังนั้นเนี่ยไอการที่จ่ออยู่ที่ฉนวนกาซาแล้วจะบุกเข้าไปซึ่งพูดจะบุกมาเราพูดกันมาสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยก็มีสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับอาจารย์เพราะว่านี่ผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยคือตั้งแต่วันเสาร์ก่อนนั้นแล้วก็ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งและเนี่ยมาอีกถึงวันพฤหัสแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้บุกเข้าไปในฉนวนกาซา
คือผมว่าสองเหตุนั้นหนึ่งประชาชนยังอพยพไม่เสร็จ
อืมฮะฮะ
นะครับประการที่สองก็คือ <coughs> ไม่แน่ใจว่าบุกไปแล้วในความปลอดภัยของทหารจะมีมากน้อยแค่ไหนถ้าตราบใดการเคลียร์ทางภาค
ห้า
อากาศ ยังทำไม่ได้เต็มที่ถ้าประชาชนยังอาศัยบริเวณนั้น
ครับ ห้า
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสองปัจจัยหลักที่ยังทำให้อิสราเอลไม่สามารถบุกเข้าพื้นที่ได้ก็กลัวเกิดจากความเสียหายในเรื่องของประชาชนผู้ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสงครามในครั้งนี้
อืมอืม
ก็ยังเหลืออีก 5-6 แสนคนก็เยอะนะ
ครึ่งหนึ่งเลยฮะอาจารย์
ครึ่งหนึ่งเลยครับครับ
ครับครับส่วนระเบิดที่โรงพยาบาลเนี่ยดูเหมือนว่ามันกระตุ้นให้ฝั่งโลกอาหรับเนี่ยพูดมาเป็นเสียงเดียวกันคือแน่นอนว่าประณามความรุนแรงแต่ว่า ก็ดูจากน้ำเสียงเนี่ยก็เชื่อว่าเป็นทางอิสราเอลเป็นคนทำอาจารย์มันทำให้โลกอาหรับรวมตัวกันอย่างที่อิสราเอลอาจจะไม่อยากเห็นให้เป็นแบบนั้นนะครับอาจารย์ครับ
คือเรื่องนี้เป็นความจริงที่คนไม่สามารถรับและไม่ยอมรับ
อือฮึ
บอกอิสราเอลทำอิสราเอลก็ไม่รับถูกไหมครับ
ห้า
บอกพวกบอกกลุ่มอะไรนะกลุ่มใหม่อ่ะ
อิสลามิกจีฮาดจริงๆไม่ใหม่เลยอาจารย์มาตั้งแต่ปียุค80 นู่น
ผมไม่รู้ชื่ออะไร 70 ใช่ไหมนั่นแหละ
80 อ่าฮะ
คือบอกอีกฝั่งหนึ่งทำอีกฝั่งก็ไม่รับเพราะฉะนั้นความจริงที่พิสูจน์มาแล้วว่าเป็นความจริงเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่รับการยอมรับอยู่ดีเพราะคนเขาจะเลือกเชื่อ
โอ้คนเลือกเชื่ออย่างที่ตัวเองอยากเชื่อ
ถูกไหม เลือกเชื่อเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยคือพูดง่ายๆว่าคุณไม่สามารถพิสูจน์ได้หรอกว่าใครยิงหรือใครไม่ยิง
ครับ
ถึงจะบอกว่าฝั่งนู้นยิงอีกฝั่งเขาก็ไม่เชื่อ
อืมฮะ
พวกตะวันออกกลางเขาก็ไม่เชื่อประเทศตะวันออกกลางก็ไม่เชื่อเขาบอกว่าอิสราเอลเป็นฝ่ายทำเพราะไงก็ไม่เชื่อแต่ความจริงที่ปรากฏเป็นความจริงที่ไม่สามารถที่จะรับได้
โอ้
เพราะฉะนั้นการพิสูจน์ความจริงมันไม่มีประโยชน์
มันไม่มีความจริง
มันก็จะเหมือนกับกลายเป็นการแก้ตัว
ห้าห้าห้าคือตอนเนี้ยใช่อาจารย์คือทางอเมริกาเขาก็บอกว่ามันมีคลิปที่มีทั้งทหารฝั่งคือมันจริงหรือไม่จริงไม่รู้คลิปสมัยนี้มันก็ไม่ได้ทำยากนะอาจารย์นะ
ใช่ใช่ใช่
คือมันก็ คือเขาก็บอกมีคลิปทหารทางฝั่งปาเลสไตน์เนี่ยพูดกันบอกว่าเออระเบิดมันไปจากทางเราแล้วมันเหมือนมันตกปุ๊ลงไปคือเหมือนกับว่ายิงไปแล้วมันระเบิดกลางทางแล้วมันตกลงไปที่โรงพยาบาลอะไรมันจะพอดีขนาดนั้นก็ไม่รู้แต่มันมีคลิปเหมือนกับคนพูดกันอะไรแบบเนี้ยคือพยายามจะให้หลักฐานอาจารย์
ครับ
แต่พออาจารย์พรชัยบอกว่าคนจะเชื่อสิ่งที่ตัวเองอยากจะเชื่อเพราะฉะนั้นหลักฐานก็จะคิดแบบเราเนี่ยว่าเออมันทำได้ทั้งนั้นแหละของพันนี้อืมอืมอืม
ใช่ใช่ ถูกถูกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> เป็นความจริงถึงพิสูจน์ว่าเป็นความจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาช่วยเหลือสถานการณ์อะไรได้
ห้าครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะคนมันเลือกเชื่อไปแล้ว
อืม อืมอืม
นะครับมันไม่ใช่เป็นความจริงที่พิสูจน์ในศาลยุติธรรมเนี่ย
ครับ
ครับ
อาจารย์แนะนำ ท่านเนทันยาฮูยังไงได้บ้างถ้าเจอท่าน
ก็คือ
อาจารย์พรชัยแนะนำยังไง
ผมว่านะสิ่งที่จะต้อง ทำเนี่ยนะ
ฮะ
ก็ต้องทำตามไบเดนบอก
โอ
ก็คือห้นึ่งสองสองรัฐ two state
solution
resolution
อ่ะฮะ
ต้องทำแน่นอน
ครับ
ต้องประกาศไปเลยว่ามาครั้งนี้ไม่ได้มา
ไม่ยึดกาซา
ยึดครองใช่ต้องประกาศให้ชัดเจนเอาฮามาสนั้นไปเองและพร้อมที่จะรับความเป็นรัฐปาเลสไตน์ก็ตามข้อตกลงออสโล
อ่า โอ้อาจารย์อันนี้โอ้โหมันจะคืบหน้าไปข้างหน้าอย่างแรงมากอันนี้เนทันยาฮูคงดื้อ
ใช่ต้องเอาตรงนี้เลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
บอกสนับสนุนแล้วก็จะพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนในการตั้งรัฐปาเลสไตน์แล้วก็ไอ้ ค่าปฏิกรสงครามค่าอะไรในอิสราเอลยินดีจะช่วยเหลือ
โอ้โหอาจารย์อันนี้หล่อเลยนะอันนี้จะกลายเป็นว่าเขาจะพลิกกลับสถานการณ์ของตัวเองในประเทศตัวเองด้วยคือจะกลายเป็นคนที่ยุติความขัดแย้งพันปีร้อยปีโดยเป็นคุณเนทันยาฮูเดี๋ยวจะเป็นคนยุติความขัดแย้งนี้ซึ่งปกติแล้วเขาก็มองว่าถูกมองว่าเป็นฝั่งขวาจัดเป็น
ใช่ต้องไปอย่างนี้เลย ใช่ ใช่ ใช่ต้องพูดอย่างนี้เลย
คนแบบ สายเหี่ยวโอ้ถ้าทำแบบนี้นี่หล่อเลยนะอาจารย์เป็นรัฐบุรุษเลยทำเล่น
ใช่ต้องทำอย่างนี้นะครับถึงมีโอกาสที่ทำให้สงครามเนี่ยยุติลงแล้วก็ความรุนแรงในตะวันออกกลางเนี่ยก็ยุติลงเพราะคนคิดว่าทันยาฮูเนี่ยจะไปยึดพื้นที่ในฉนวนกาซา
กาซาครับ
เพราะฉะนั้นจอร์แดนอะไรอียิปต์เนี่ยถึงไม่ยอมรับไปพลเมืองที่จะอพยพไป
อ่า
เขาก็เดี๋ยวอพยพออกมา กลายเป็นว่าพวก ยิวเข้าไปยึดแทน
ฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องประกาศให้ชัดเจนเลยว่าไม่มีความประสงค์ในการจะยึดครองพื้นที่ต้องประกาศไปเลย
อาจารย์ฮะ ครับ
เป็น two state resolution นะตามข้อตกลงที่ออสโล
ฮะ ฮะอาจารย์คือฝั่งปาเลสไตน์เนี่ยจริงๆแล้วก็แยกเป็น2แนวทางหลักๆนะครับคือแนวทางของเวสต์แบงก์ที่ตอนนี้ประธานาธิบดีเขาก็ดูแลอยู่ที่เวสต์แบงก์กับแนวทางของฮามาสที่ไม่ยอมรับความมีอยู่ของอิสราเอลของรัฐอิสราเอลเช่นเดียวกันคือปาเลสไตน์ในกาซาใช่ชาวปาเลสไตน์หมายถึงว่าฮามาสเนี่ยในกาซาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรับความมีอยู่ของอิสราเอลหมายถึงรัฐอิสราเอลเช่นเดียวกันอาจารย์แนะนำอะไรให้กับหัวหน้ากลุ่มปาเลสไตน์หัวหน้ากลุ่มฮามาสครับ
คือ กลุ่มฮามาสเนี่ยความจริงก็ มันเหมือนกับเป็นอะไรองค์กรที่ ไร้รัฐนะไม่ใช่ไร้รัฐ ไร้รัฐนะก็คือเป็นองค์กรก็คือเป็นองค์กรอิสระมานะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการแนะนำพวกนี้หรือจะให้พวกนี้เขามีความคิดเนี่ยนะครับมันก็คงยากเพราะเขามีความเชื่อของเขา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นความเชื่อของเขาแล้วเนี่ยเขาเชื่อว่าถ้าเขาเชื่อว่า พื้นแผ่นดินไอ้ตรงนี้เป็นของพวกปาเลสไตน์ทั้งหมดเนี่ย มันไม่สามารถที่จะพูดอะไรกับพวกเขาได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่พูดควรจะเป็นฝ่ายอิสราเอลมากกว่า
อืม
ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นประเทศส่วนไอ้อีกฝ่ายฮามาสเนี่ยไม่เป็นประเทศ นะครับเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น non state นะครับเป็น non state ก็ไม่ใช่เป็นรัฐอะไรเป็นกลุ่มโจรกลุ่มก่อการร้ายทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นพวกนี้เขามีความเชื่ออะไรก็จะทำไปตามอย่างนั้น
อืม non state actor ฮะ ฮะ ครับ
ทีนี้คำพูดของไอ้ทันยาฮูคนก็จะเชื่อไหมล่ะเพราะกรณีเวสต์แบงก์นี่ก็เอาคนยิวเข้าไป
อ่าอ่า
พวก settle down เข้าไปเยอะแยะ
ฮะฮะ
แบ่งพื้นที่เวสต์แบงก์ออกไปของอิสราเอลส่วนหนึ่งของ ปาเลสไตน์ส่วนหนึ่งก็ยังมีปัญหาอยู่ที่เวสต์แบงก์ถูกไหมครับ
อืมฮะ
เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยมันควรจะผ่อนคลายทั้งที่เวสต์แบงก์ด้วยแล้วก็ที่ฉนวนกาซาด้วยโดยการที่จะนำความคิดเนี่ย
ฮะ
two state resolution เนี่ยตรงนี้ออกมาให้ได้
ครับ
ตรงนี้ผมว่าแฟร์กับทุกฝ่ายแล้วมันก็จะจบลง
ฮะ
คือ
ซึ่ง
ให้ปาเลสไตน์เขาตั้งเป็นรัฐซะเป็นประเทศซะ
ฮะ ซึ่งความที่ตอนนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยอิสราเอลก็แข็งแรงกว่านะอาจารย์คืออย่างไรเขาก็เป็นคนที่ตัวใหญ่กว่าในยามนี้อะดังนั้นเนี่ยการที่คนที่แข็งแรงกว่าคนที่ตัวใหญ่กว่าคนที่พร้อมกว่าในแง่การรบคือถ้ารบก็ชนะล่ะเออถ้าเอื้อมมือมนุษยธรรมออกมาเนี่ยสงครามใดๆมันก็จะยุติได้ถูกไหมอาจารย์แต่ถ้าคิดว่าตัวเองแข็งแรงกว่าก็ทุบเข้าไปทุบเข้าไป
ใช่ใช่ ครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อีกฝั่งหนึ่งเขาก็คงจะตอบโต้ในหลายยุทธวิธีซึ่งมันก็เกิดขึ้นเป็นการรบนอกแบบหรือว่าเป็นสงครามอสมมาตรอะไรก็ตามก็
ครับ
ไม่มีวันจบสิ้นนะอาจารย์เนาะ
ครับคือพูดง่ายๆว่านายกรัฐมนตรีของอิสราเอลต้องคิดแบบไบเดน คือฮามาสคือฮามาสปาเลสไตน์คือปาเลสไตน์แยกออกจากกัน
ห้า อืม
ไม่ใช่คนกลุ่มเดียวกัน
ห้าห้า
ถ้ามีความเชื่ออย่างนั้นเนี่ยก็ต้องสนับสนุนการตั้งรัฐปาเลสไตน์
ครับ
แล้วก็ขจัดฮามาสไปก็อีกเรื่องหนึ่งไปผู้ก่อการร้ายไปอีกเรื่องเนี่ยตรงนั้นมันสามารถที่จะจบลงได้ทุกคน happy win-win
อืมอืม อืม
นะครับอันนี้คงผมว่าเป็นข้อสรุปข้อ
ห้า
resolution ครั้งสุดท้ายที่เราจะ คิดว่ามันหาทางออกที่ดีที่สุดตรงนั้น
ห้ามันต้องจบแบบนี้ว่าอย่างนั้นเถอะมันไม่มีแบบอื่น
ใช่ไม่ต้องจบแบบนี้ใช่
อืม
FM 105 Smile Thailand